ปีนี้หนาวนานจุง ฝุ่นตลบอบอวน ลมหนาวพัดตึงตึงตึง เอาไงกันดีครับป้า
ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวป้าจัดให้หนาวเนี้ยเราต้องรอด เริ่มงานด้วยการปีน มีกันสาดพลาสติกใสอยู่2อัน ได้เวลาใช้งานแล้ว ติดตั้งคนเดียวแรงงานเสริมไม่มี ต้องใช้สมองช่วย ก่อนหน้านี้ได้มาร์กจุดติดตั้งนะคะ แล้วก็ตอกตะปูซ้ายขวาสำหรับรับม้วนของแผ่นพลาสติกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เรากำลังจะทำเอาม้วนพลาสติกขึ้นไปสู่จุดที่เราจะติดตั้งอีกทีบนหลังคานะคะ ปีนขึ้นไปร้อยเชือกที่คานไม้แล้วก็ห้อยเชือกลงมา มัดกับกึ่งกลางของม้วนผ้าใบ แล้วค่อยๆดึงขึ้นไป แต่ด้วยความที่มันหนักป้าไม่ไหว เลยฝากไว้กับประตูก่อนแป๊บหนึ่ง ประคองตัวที่กำลังโอนเอ็นไปมา ไปมัดทางด้านขวาเอาไว้ก่อน บันไดก็ไม่เป็นใจ ขาก็สั่นงุกงิกงุกงิก ครัวที่บ้านสวนจะเป็นครัวเปิดนะคะ ทั้งลมทั้งฝุ่นก็สามารถเข้ามาได้สบายๆ น้องหมาสี่ขาของเรานอนอยู่ก็สะดุ้งเฮือกเฮือกนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว ก็เลยต้องเอาผ้าใบเก่าเก็บนะคะ ขึ้นมาติดตั้งนะคะ น้องๆของเราจะได้ไม่หนาว แม่ป้าก็จะได้ทำธุรกิจธุรกรรมท้าลมหนาวได้อย่างสบายใจผูกด้านขวาเรียบร้อย ก็ย้ายบันไดมาเตรียมผูกด้านซ้ายต่อไป พื้นที่ก็แคบ จำกัดจำเขี่ยเหลือเกิน ป้าก็ตัวใหญ่ใหญ่เสียวจะตกลงมาแทบแย่ แต่ไม่เป็นไร สู้ตาย หนาวนี้เราต้องรอดยึดม้วนผ้าใบกับหลังคาเรียบร้อย ก็ต้องไปเก็บงาด้านขวาอีกนิดหน่อย ปีนเข้าไปปีนเข้าไป อันนี้เดี๋ยวไปเอาตัวช่วยแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่า เริ่มขาอ่อนแรงนะคะโอเคขอไม้ค้ำยันนิดนึง ขออภัยนะคะภาพอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่าต้องตั้งกล้องไว้ในบ้านนะคะพื้นที่นอกบ้านไม่เหมาะกับการตั้งกล้องเพราะมันอาจจะกลิ้งโกโลโกโทลงไป ในป่าในพงนะคะ กะระยะผิดไปนิดนึง ก็เลยต้องปีนขึ้นไปแก้ใหม่ หลัวไม่มีให้เรียกใช้ป้าก็ต้องอึดถึกทนแบบนี้แหละนะ2 ชั่วโมงผ่านไป แทนแทนแทนและแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนี่ผ้าใบพลาสติกของเรา เก่าเก็บอยู่ในห้องเก็บของมานานนม แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์สักทีกันฝุ่นกันลมหน้าหนาวนะคะฝุ่น PM 2.5 กันไม่ได้มากมายอะไรหรอกแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้กันนี่ฮะแล้วก็ยังม้วนขึ้นไปได้นะคะ ชอบแบบใสๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูวิวทิวทัศน์เวลาทำอะไรก็แล้วแต่จะล้างชามล้างถ้วยล้างไหนี่ก็ต้องให้มันเห็นวิวทิวทัศน์มันจะได้เจริญหูเจริญตานะคะก็เลยต้องแบบใสๆแบบนี้ติด2อันเลยนี่ฉ่ำใจไปเลยกันลมกันฝุ่นนี่ ม้วนได้ด้วยนี่ไงไหมคะนี่พื้นที่มันแคบนิดเดียว หมุนขึ้นเอาลง ขึ้นเอาลง นี่เก่าเก็บแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้ดีเลยนะนี่ข้างบนจะเลอะไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปีนไปล้าง นะโอเค เห็นไหมเนี่ยคนเดียวก็ทำได้ ไม่เห็นต้องพึ่งใครเลยไม่ใช่อะไรไม่มีใครให้พึ่ง เท่านี้ลูกๆสี่ขาเราก็ไม่ต้องนอนหนาวแล้วเนาะมีผ้าใบกันลมกันฝุ่นนะคะฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้มาก็คือมากเลยอ่ะโอ้โหในครัวนี่แบบฝุ่นเยอะมากๆดูกันให้ชัดๆอีกทีนะคะเมื่อกี้ที่ปีนขึ้นไปขาสั่นพับๆๆๆเมื่อกี้ไปติดขึ้นมานี่ซ้ายขวานี่ค่ะปีนขึ้นไป นี่บรรยากาศโดยรวมนะคะนี่ต้น ตรงที่ปีนเมื่อกี้นะคะ โอ้โห พื้นที่แคบมาก เสียวจะตกก็เสียว แต่ก็โอเคเรียบร้อย ได้ด้วยดีไม่มีเลือดตกยางออกนะคะ
เรียบร้อยแล้วงับแม่ป้าเก่งมากแม่ป้าเก่งมาก
หวังว่า How to นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นการบอกเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ